สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้เรามาเยือนบุรีรัมย์เปิดอบรมหลักสูตรผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่หนึ่งของบุรีรัมย์ค่ะ จัดโดยดรสากลศรีวันทาค่ะ
เดี๋ยวอันใหม่อันใหม่
Truck on the job site.